ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
เอาละในช่วงนี้นะคะในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยค่ะมาดูกันถึงเรื่องราวของฝุ่นนะคะซึ่งไม่ใช่แค่อันตรายของฝุ่นอย่างเดียวนะคะเรามาดูกันถึง รัฐบาลแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะโดยการวางมาตรการลงโทษตามกฎหมายค่ะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินท่านก็ได้มีการสั่งการในที่ประชุมครม.เรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยก็ให้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับต้นๆนะคะโดยมีการตั้งคณะกรรมการแห่งชาติด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าการเผาในที่โล่งหมอกควันและฝุ่นละอองค่ะให้เป็นไปตามกลไกการบริหารจัดการทั้งในระดับชาติแล้วก็ในระดับพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ยกให้เชียงใหม่นั้นเป็นจังหวัดต้นแบบเลยค่ะนะคะเป็นต้นแบบเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานในเชิงรุก ใช้กลไกกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะให้ทุกหน่วยงานเนี่ยนำไปปรับใช้เพื่อกำหนดมาตรการให้มีความเข้มข้นแล้วก็เป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะซึ่งห้าแนวทางเข้มข้นนะคะที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นในเชิงรุกก็คืออ่าให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รณรงค์ให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนวิธีจากการเผาเป็นการฝังกลบค่ะถ้าหากว่าเกษตรกรรายใดติดปัญหาเรื่องเครื่องมือในการฝังกลบนะคะภาครัฐก็ยินดีส่งเสริมและถ้าหากว่าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามจะถูกตัดสิทธิ์ในการรับความช่วยเหลือจากภาครัฐทุกรูปแบบนะคะ ซึ่งก็มีการให้ทางกระทรวงเกษตรสหกรณ์รวมไปถึงกระทรวงพาณิชย์นะคะกำหนดมาตรการลดหรือห้ามนำเข้าสินค้าทางการเกษตรที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเผาอย่างเช่นการนำเข้าข้าวโพดนะคะซึ่งแหล่งนำเข้าข้าวโพดเนี่ย มีการเผาตอซังข้าวโพดหรือเปล่านะคะอันถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเผาเนี่ยก็จะไม่ให้นำเข้าเข้ามานะคะ อย่างที่สามก็คือกำหนดให้มีการจับกุมแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขค่ะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะออกประกาศห้ามเผาตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยถ้าหากว่ามีการฝ่าฝืนนะคะก็จะมีการลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดด้วยนั่นเองค่ะ สี่ก็คือเรื่องของการปรับอ่าคือเรื่องของการลงโทษนะคะลงโทษปรับในกรณีการเผา ที่เป็นเหตุให้เกิดความรำคาญนะคะตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขหากว่ามีการลักลอบนำเข้าสินค้าที่เกี่ยวกับการเผาในประเทศเพื่อนบ้านที่เกี่ยวข้องกับการจับกุมแล้วก็การลงโทษตามกฎหมายโดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นเข้มงวดนะคะกับการดูแลพื้นที่ไม่ให้เกิดการเผาหรือว่าการลักลอบนำเข้าสินค้าที่เกิดจากการเผาจากประเทศต้นทางนะคะถ้าหากว่าปล่อยให้มีการเผาหรือว่าให้มีการลักลอบนำเข้ามาเนี่ยนะคะผู้ว่าและข้าราชการที่เกี่ยวข้องจะต้องมีส่วนรับผิดชอบตามระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะรวมไปถึงห้านะข้อที่ห้าแนวทางที่ห้านะคะก็คือการสนับสนุนให้มีการประชาสัมพันธ์ในเชิงรุกค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ทราบนะคะว่ารัฐบาลเขาก็จริงจังนะกับปัญหาเรื่องของฝุ่นแล้วก็มอบหมายกระทรวงเกษตรสหกรณ์เนี่ยนะคะได้ให้ความรู้เรื่องของการไถกลบแล้วก็ผลเสียของการเผากับเกษตรกรในพื้นที่ด้วยค่ะทางนี้เนี่ยก็ยังได้ขอให้คณะกรรมการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศได้นำแนวทางนี้นะคะไปพิจารณาร่วมกันกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็เพื่อที่จะทำให้เป็นมาตรการที่ชัดเจนนะคะเพื่อสนองตอบต่อครม.โดยด่วนต่อไปนั่นเองค่ะ